ปากเหม็นไม่ใช่เรื่องเล็กนะ หลายคนคิดว่ากลิ่นปากแค่มาจากการกินอาหารแรงๆ แต่จริงๆ หนึ่งในสาเหตุใหญ่เลยคือหินปูนค่ะวันนี้มาตรวจสุขภาพที่โรงพยาบาลมหาชัย
วันนี้
ระหว่างรอผลเลยถือโอกาสมาขูดหินปูนไปด้วยเลยที่นี่เขามีศูนย์ทันตกรรมโดยเฉพาะ
ที่นี่
ทำฟันที่โรงพยาบาลยังไงก็อุ่นใจกว่า เข้ามาแล้วยังแปลกใจเลยว่าศูนย์ทันตกรรมในโรงพยาบาลอะไรจะหรูได้ขนาดนี้ ทำฟันที่โรงพยาบาลอุ่นใจกว่ายังไง เช่นคนที่มีโรคประจำตัวก็จะมีระบบฆ่าเชื้ออุปกรณ์ที่ได้มาตรฐาน มีทีมแพทย์ช่วยเหลือได้ทันท่วงทีเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน จริงๆ เราควรขูดหินปูนทุก หก เดือนถึง หนึ่ง ปีนะ โดยเฉพาะคนที่ดัดฟัน การทำความสะอาดจะยากกว่าคนปกติทำให้เกิดคราบหินปูนได้ง่าย เคยขูดหินปูนแล้วเสียวมาก บางทีมีซิบๆกันเลย แต่เดี๋ยวก่อนคุณหมอเบามือมากจนเราเกือบหลับ เครื่องมือที่ใช้ก็ทันสมัยใช้เครื่องอัลตราโซนิกช่วยขูดหินปูนทำให้ขูดหินปูนได้เร็วขึ้น เจ็บน้อยสะดวกมาก ตอนนี้ที่แผนกทันตกรรมโรงพยาบาลมหาชัยเขายังมีโปรฟอกฟันขาวฟิลิปซูม ซื้อ หนึ่ง ได้ถึง สาม เพียง แปดพันเก้าร้อย บาท ตรวจสุขภาพฟัน เคลือบฟลูออไรด์ฟอกสีฟัน โปรดีมากๆ สะดวกคนมหาชัยสุดๆ แถมทำฟันที่นี่นะ ใช้สิทธิประกันสังคมได้เลยด้วย สุขภาพช่องปากไม่ใช่เรื่องเล็กๆ ให้มืออาชีพดูแลดีกว่า ไหนชาวมหาชัยมีใครเคยมาใช้บริการที่ศูนย์ทันตกรรมโรงพยาบาลมหาชัยแล้วบ้าง